อย่าเน่านะ โอ้ยแน่น มานี่ เบิ่งสีคือสุดแท้เบิ่งขาตัวนี้ โอ้หวาน โอ้ยเอาตาเสือบ่ เขาเอิ้นว่าตาเสือบ่พี่น้องเบิ่งนี่ปาด โอ้ นี่ค่ะ นี่ได้เสียดายไม่มีด้าม ขาแน่นจ้ะ ขาได้ จะกินข้าวล่มจะมากินนี่14สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าไอพาพี่น้องมาเก็บเห็ดผึ้งจ้า เดินเข้ามาเจอเลย หนึ่งดอก ให้พ่อใหญ่ถ่ายอยู่รถจ้ะ ให้พ่อใหญ่รออยู่รถเนาะ ดอกแรก นี่ค่ะ สวยเนาะ ก็คือเป็นเบอร์เบอร์ล่ะ ไปค่ะเดี๋ยวค่อยตัดขาเนาะค่ะ ดอกที่สองมาแล้ว ดอกที่สองเห็ดผึ้งขาลาย โอ้โหย โอ้โหเกิดมาได้ยังไง โอ้ยบ่ได้เอามีดมาพร้อม นี่จ้ะเกิดมาได้ยังไง โอ้โหย <laughs> โอ้ย เกิดมาได้ยังไงนี่ โอ้ย ป๊าด มีดในกระเป๋าจ้ะอีกเล่มหนึ่งบ่ได้เอามาให้เบิ่งสภาพ มันปูของมาเลสเตด มันแบบนี้จริงๆนะคือไม่ต้องตากเลยจ้ะ <laughs> แห้งบ่คือทางลูสวิกาจ้ะ ไอเหยียบจ้ะไอบ่เห็น เก็บเห็ดมันปูแห้ง โอ้โหทางนี้แสดงว่าบ่มีฝนเลย คือแห้งมากนี่ แห้งแบบสุดๆ นี่ดอกนี่เนาะ อาจจะคือไอมีเวลาแค่1 ชั่วโมงแล้วจะได้คลิปนี่ อาจจะไม่สะใจเนาะ โอ้โหไม่มีความเป็นเห็ดมันปูเลยอะ คือแห้งมาก แห้งจริงๆ ตอนนี้นะถ้าไปหาเห็ด เห็ดหยัง เห็ดผึ้งอะนะ ถ้าไอไปหาในป่าสนเดี๋ยวนี้นะ คือแบบมีแต่แบบแก่ๆอย่างเดียวเลย ต้องไปหาแบบป่าที่แบบฮกๆน่ะมันจังซุ่มๆมันก็จะมีเห็ดอันอื่นบ้าง มึงนี่ นี่คือเห็ดมันปูมาเลสเตด นี่จ้ะ ไป พี่น้องจ๋า นั่นคือ ดอกที่สาม ดอกที่สี่อยู่โน่น อ้ายบอกได้คำเดียวเด้อจ้ะ ดอกที่ห้านี่ เห็ดผึ้งอยู่นี่นะ ถ้ามีฝนเด้อ อ้ายบอกได้คำเดียวว่ามันจะสุดยอดมาก ถ้ามันได้ฝน ขาแน่นจ้ะ ขาได้ อือหือ มันเสียดายแต่มันบ่ได้ฝนนี่แหละจ้ะ นี่เด้ นี่ได้จ้ะ สองดอกนี่สุด สุดๆ วันนี้ นี่เนาะ ไปต่อ หาก่อนนะ เบิ่งภาพสลัวสลัว แล้วเรามาเจอกับเห็ดผึ้งดอกนี้ นี่จ้ะ ป๊าด ตัวผลเหลือแต่ขา นี่ก็งามมากพี่น้องจ๋า สวยมาก อือหือ เสียดายไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำ แต่มันสวยมากจริงๆ เนาะ <laughs> ไม่มีเพื่อนเหรอลูก ตรงนั้นก็แก่แล้วอะ เบิ่งนี่ปะ <laughs> เบิ่งขา ขานาง นี่ หัวมันถูกสัตว์กินแล้ว ขาก็สวยอยู่นะ โอ้โหย นี่จ้า รักเนาะ ขอเอาเด้อจ้าเด้อ โอ้ หลุดซ้ำหัว หัวหลุดซ้ำ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย น้อยดอกนั่นบ่ <laughs> อ้ายบ่พ้อเด้อเมื่อกี้นี่ อ้ายสิถ่ายป่าให้พี่น้องเบิ่ง หันมาบัดพลึกพล่ำแท้เจ้าเนี่ย อ้ายเสียดายแฮงๆ ที่อ้ายมัวแต่หาเห็ดผึ้งอยู่ทางรูสวิกาจนเสียโอกาสทางนี้จ้ะ ป่าตรงนี้อ้ายเคยมา คืออ้ายบอกเลยจ้ะ ป่าที่อ้ายมารอบก่อนพู้น แล้วมันแห้งเนาะ แล้วมันนี่แบบหลายแฮงเลยแหละ เห็ดผึ้งอยู่นี่มีแต่เฒ่าเมิดบางนี่ อันนี้ก็จนแตกเนาะ ใส่อีกละอันดีๆ น่ะ ขออีกจัก 10 ดอกหน่อยนะ สิเมือแล้วนี่ มีเวลาบ่หลายเลยจ้ะ เวลาไม่เยอะเนาะ แล้วมึงนี่ มึงนี่เบิ่งขามันนี่ ถึกแมงกิน เบิ่งนี่ สัตว์กิน แปลกเนาะ เห็ดผึ้งโคกนี่ เหลือแต่ขาให้อายไหม เหลือแต่ขา นี่จ้ะ สภาพเห็ดผึ้ง เดี๋ยวจั่งไปตัดแต่งเนาะ เอาไว้ก่อน แม่สอนไว้ เบิ่งนะ อันนี้ก็ขาอีกละ โอ้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เบิ่งขาตัวนี้ก่อน ขาสวยเราก็เอานะ เอาไปเฮ็ดหยังกินเนาะ ขาได้ไหม โอ้ย บ่ได้แล้วจ้ะ เอาไว้นี่เนาะ ไปตัวพุ้น ตัวพุ้น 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 น้องจ๋า พุ้น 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 ภาวนาให้ได้นะ เอา อันนี้อีกดอก เสียดายมันแก่พี่น้องจ๋า นี่แก่บ่ บ่ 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 สวย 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 นางสวยนี่ นางสวย นางสวยค่ะ นี่ แบบนี้พอเราขายอยู่แต่แก่ๆ ก็บ่อยากเล่าให้เบิ่งจ้ะ เพราะตัดออกหลายเนาะ เดี๋ยวค่อยตัดให้ดูเนาะ มีอีกไหม ป้า พี่น้องเบิ่งตัวผู้ ไปสิเบิ่งตะพึดตะพือ เห็ดผึ้งเนาะ ก็ค่อยไปเลยนี่ เบิ่งนะ พี่น้องว่าจังได๋เอา โอ้ย นี่อีกดอก พี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ ให้เปรียบเทียบใส่แขน ใส่แขน เบิ่งนี่ ว่าแต่ไปตามล่าหาเห็ดผึ้งอยู่ลูดวิกา เฮ้ย พลาดของดีเยอะเลย นี่แหละ ชีวิตคนเรา นี่ นี่ ชีวิตคนเราก็แบบนี้แหละ พุ้นอีกจ้า พุ้น ถึกสัตว์เตะ นี่ นี่ค่ะ นี่ได้อยู่ อันนี้ ใหญ่ไหม ใหญ่มากเนาะ บ่มีเวลาตัดขาด้วยจ้ะ เพราะยายให้เวลา 1 ชั่วโมงไปซื้อของอาหารกินเนาะ เพราะว่าอาหารกินนี่ซื้อวันเว้นวันจ้ะ โอ้ย เป็นเทื่อแรกที่เห็นเห็ดผึ้งกำลังเกิดจ้ะ ในป่านี่ นอกนั้นมีแต่แก่ๆ เนาะ อันนี้คือสัตว์เตะเอาแล้ว เราก็เอาเลย ตัดออกจากตรงนี้ ให้ปิดให้ด้วย นี่ไง โอ้โหย แบกเมืออีกแล้วจ้า โอ๊ย เอา ตาเสิร์ฟบ่ เขาเอิ้นว่าตาเสิร์ฟบ่พี่น้อง เบิ่งนี่ป๊าด โอ้โหย เดี๋ยวอ้ายขอถ่ายรูปนางก่อนเด้อ ถ่ายรูปนางก่อนเด้อ พี่น้องเอ้ย โอ้โหย นี่อีก ปิดปู ได้ไหมคะ โอ้ย อ่ะ อยู่นำกันถ่ายรูปก่อนนะคะ หนึ่ง สอง ยิ้ม แปะ โอเค ไป สองดอกนี่คือสุดของวันนี้แล้วเนาะ เพราะว่านอกนั้นก็จะแก่ๆ เนาะ นี่จ้ะ สิเมือเฮือนนำบ่นางบ่ บอกมาดู บ่ให้เมือดอก ออกไป <laughs> ไปค่ะ มีอีกไหมคะ เดี๋ยวนั่งส่องเบิ่งก่อนเด้อ เอาแบบป่าเป็นตายากเด้อจ้ะเด้อ ป่าเสียดาย แต่ว่ามันแห้งจังหน่อยเนาะ เอาเบิ่งนี่ ส่วนมากแล้วเหลือแต่ขาจ้ะ โอ้ย เกือบบ่เห็น หน่วยตาหาแต่มาอันใหญ่ๆ หน่วยตาหาแต่อันใหญ่ๆ โอ้ย นี่จ้า ปิด โอ้ย มื้ออื่นเดี๋ยวให้พ่อใหญ่พามานี่ คือเยอะมาก กำลังเกิด เป็นป่าแรกที่กำลังเกิดพี่น้องจ้า กรี๊ดซอยอ้ายแน่ ฝันของอ้ายเป็นจริงแล้ว จากที่แบบว่าเก็บแต่เห็ดแก่ๆ นี่ โอ้โหย โอ้โห โอ้โหย มีอีกไหม โอ้ย โอ้ย พี่น้องจ๋า เบิ่ง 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 ไปเยี่ยมชมนางแน่จ้ะ นางอยู่ผู้เดียว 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 บ่ได้แล้วเนาะ โทษด้วยนางเด้อ อยู่นี่ล่ะ ไปต่อ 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 เห็ดผึ้งเกาลัด ขาน้ำตาล ไปค่ะ นั่นไง เห็ดผึ้งอะไรอะ ตูดหมูดอยู่นี่ หวานไหม ดูสิ โอ้ แข็งนะคะ โอ้ พี่น้องจ๋า ข้างล่างเหมือนจะเสียแล้วนะ แต่ว่านางสวยมาก โอ้โห สุดๆ เดี๋ยวมื้อใดพามาอยู่นี่เลยจ้ะเด้อ เบิ่งทรงแล้วจะโอเคมากเลยป่านี้ บ่ปากบ่ติง ผึ้งเกาลัด เอาจ้ะ ไปค่ะ หวาน <laughs> บ่เห็นแต่จ้ะเมื่อกี้นี่ ไม่เห็นนะคะ ที่เดินกลับมาเพราะว่า เห็นสองดอกแก่นี่ หน่วยตาคักบ่ คักอยู่เนาะ ผึ้งเกาลัด น่ารักมาก อุตปิเลย เวลาบีบอันนี้แบบ พ่อใหญ่เราก็อยากทิ่ม มาทิ่มอ้ายไว้เด้อจ้ะ แต่ว่าความที่อ้ายก็บ่ชำนาญป่าเนาะ มันก็บ่อยากทิ่มจ้ะ โอ้ ตายตาย นี่ค่ะ งามนะคะ ไปต่อค่ะ นี่อีกค่ะ ผึ้งเกาลัด แกงแซ่บเลยจ้ะ เห็ดผึ้งชนิดนี้ นี่ แก่แล้วตัวนี้ น้องเอ๋ย พี่น้องจ้า กำลังตีลำกลับจ้า ข้างถนนเลย ข้างถนนเลยวันนี้ อ๋อ ขาบ่ได้จ้ะ ขาไม่ได้นะ ผึ้งก็ไม่ได้ เอาไว้นี่แหละ ดอกงามซื่อๆ หรือว่าสิไปตัดผึ้งบ่ เสียดาย เอาก็เอาซะ เห็ดผึ้งเกาลัด อันนี้แก่แล้ว ไม่เอา ให้เบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่ง เห็ดผึ้ง บ่พริกไทยอิหยังสักอย่างนี่แหละ ย่านเว้าผิดจ้ะ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ อ้ายบ่เอาจ้ะ <sighs> พี่ เบิ่งนะ เต็มอยู่ โอ้ย สุดยอดอีหลี โคกตัวนี้ เหลืออีกเยอะที่อ้ายยังบ่ย่างจ้ะ อ้าว เห็ดผึ้งเกาลัดเต็มเลย นี่ บ่ได้แล้วจ้ะตัวนี้ อันนี้ได้ไหม อันนี้ก็บ่ได้จ้ะ มองตัวนี้ ตัวนี้ มีตะปุตะปิเต็มอยู่นี่ ให้พ่อใหญ่มาฮับก่อน ฮับข้างหน้าเลยจ้ะ ได้เห็ดผึ้งตัวนี้ แกงแซ่บเลยจ้ะ บางเทื่อเฮ็ดกับข้าวก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ เฮ็ดฟ้าวๆ บางเทื่อก็แบบลมฝนบ่ได้เป็นใจ นี่บ่เอา เอาตัวนี้ โอ้ย หัวหลุด นี่ มันกะลัดดอกว่าพิษ ขาน้ำตาล แกงอร่อย นี่ค่ะ อีก อื้อหือ คือเยอะมาก คือเยอะสุดๆ อุ๊บ นี่ค่ะ โอ้ย เบิ่งนี่ โอ้โห อ้ายคิดว่าเป็นเห็ดผึ้งขมนี่ เห็ดผึ้งขมไหม เห็ดผึ้งขมจริงๆ ด้วยจ้ะ ถ้าเห็ดผึ้งชนิดนี้ ถ้าคนจะกินให้ไปต้มก่อนเด้อจ้ะเด้อ ต้มน้ำแล้วก็เฮ็ดลงเฮ็ดลาบแซ่บจ้ะ เห็ดผึ้งอันนี้เยอะมาก เห็ดผึ้งอร่อยด้วยนี่ ทางเลย อ้ายขี้คร้านเข้าป่าแล้วจ้ะ นี่ย่างตามทางก็คือมันก็มี มันมีนะ พอมีอยู่ แล้วจึงตีกลับเข้าโคกจักหน่อยจ้ะ เบิ่งนี่ ขายผึ้งหวานนะจ๊ะนี่ ไม่ได้แล้วเละ หวานจ้า หวานหวาน ขาแข็งนะ ดอกไม่สวย โอ้ย เพื่อนอ้าย เออ บีบหัวใจซะเหลือเกิน เบิ่งนะอีก กำลังสิเมือพี่น้องจ้า บีบหัวใจซะเหลือเกิน โทรให้พ่อใหญ่มาฮับ เพราะว่ามันทะลุอีกตรงนึง เบิ่ง โอ้ย พ้อป่ามันแล้วบัดนี้ ตรงนี้อีหยังกินน้อนี่ นี่จ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย คือมีความสุขแท้น้อ เบิ่งสีมื้อนี้ เบิ่งสีคือสุดแท้ เบิ่งขาตัวนี้ โอ้โหย สวยไหมล่ะ จ้า เดี๋ยวอ้ายเมือก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นว่าพามาอีกจ้ะ เพิ่นให้เวลา 1 ชั่วโมง คือ 1 ชั่วโมงเนาะ บางคนก็สิถามว่าเป็นหยังเจ้าคือบ่พามาแต่หัวเว็นพุ้น เพื่อสิหาป่าเห็ดได้มันบ่แม่นง่ายๆจ้ะเนาะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวพรุ่งนี้มามีเวลาอีก 2-3 มื้อจ้ะ เออ 2-3 มื้อแล้วก็จะ ผู้อีหยังผู้ จะย้ายแคมป์ไปมันโมเนาะ นี่อีกหนึ่งดอก โอ้ย ตายคอยตาย เอ้ย ตาย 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 ขา หัวบ่งามเด้อจ้ะ แต่ขามันสุดมากนะคะ ขาแข็งจ้ะ เพราะว่าฝนมันบ่ตก นี่ค่ะ ไปค่ะ ไป ออนซอนด้วย แต่เอาบ่เอาเด้อจ้ะเด้อ อ้ายบ่เอาจ้ะ เพราะว่าหลายแล้วเบิ่งนะ เน่าจ้ะตัวนะ ตีกลับเมือ นี่ นี่ เป็นไง อีหยังนี่ อีหยังนี่ นี่ เป็นไง เป็นไง <laughs> ตายห่าแล้ว ไม่ได้ โธ่ ของดี เพิ่งเป็นหยังเด้อ ป้าด เห็นนางไก่เพิ่งเห็นจ้ะ นี่พี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ อย่าเน่านะ โอ้ย แน่น โอ้ย แน่นมาก นี่จ้า เบิ่งรู ปิดรู เอา กินได้หมดตระกูลจ้ะนี่ กินได้หมดตระกูลเลยนี่ โพดโพอีหลี เห็ดผึ้งงัวทรายหยังสักอย่างนี่แหละ จำชื่อบ่ได้ กินได้เด้อจ้ะเด้อ แต่วันนี้อ้ายบ่เอาจ้ะ นี่จ้ะ ลักษณะเป็นแบบนี้ นี่จ้ะ เป็นเห็ดผึ้งที่บ่มีดาว อ้ายก็เลยบอกบ่ได้ว่าแซ่บบ่แซ่บเนาะ อ้ายก็บ่เคยกินจ้ะ ไปจ้ะ ท้ายเห็ดผึ้งเกาลัด ไปค่ะ เบิ่งนะ เต็มอยู่ข้างทาง วันนี้เห็ดผึ้งเกาลัด มาซ้อน โทษเด้อ มึงนี่น้อยๆ ตะปุตะปิ ว้าย วันนี้สะใจอีกวันแล้วจ้ะ นี่เนาะ เดี๋ยวอ้ายสิให้เบิ่งเด้อ อ้ายได้จักดอกเนาะ หนึ่ง in short time นะ 40 minutes เนาะปะเนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้ขา เก้า 10 11 12 13 จะกินข้าวล่มจะเมื่อกี้นี้ 14 15 16 17 18 19 20 แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเห็ดผึ้งเกาลัดนะจ๊ะเนาะ นี่จ้า นี่ นี่เนาะพี่น้องจ้ะ 21 ดอกจ้ะ นี่ก็เป็นเห็ดผึ้งเกาลัดเนาะ อันนี้ก็บ่เป็นฮอดเห็ดแล้วล่ะนี่ พี่น้องเอ้ย ฟ้าวนั่นเลย <sighs> ดีใจแฮง Yes สำหรับวันนี้ไอขออนุญาตไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ Happy so much today yeah เบิ่งดิวะ เบิ่งนี่เห็ดผึ้งเยอะแยะมากเลยอะ ป๊า everywhere tell you อะ บ๊ายบาย